สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่างเมย์นะคะ นี่คือคลิปที่สองของช่างเมย์นะคะ ตามสัญญาที่ให้ไว้นะคะ วันนี้เราจะพาไปดูข้อดีของวิกติดกาวกันนะคะ ไปดูกันเลย เรามาดูข้อดีของวิกติดกาวกันนะคะ วิกติดกาวแบบฐาน พี ยู เนาะ ข้อดีของวิกติดกาวก็คือ เอ่อมันจะเนียน เนียนเวลาเราติดเข้าไปเนี่ย มันจะเหมือนหนังศีรษะเราเลย คือติดเข้าไปเนี่ย แทบจะแทบจะมองไม่เห็นขอบวิกเลยนะคะ ใช้คำว่าเนียนได้เลย
Wow!
มีมีแค่ช่าง มีแค่ช่างเท่านั้นที่รู้แล้วก็แล้วก็คนที่ติดเอง <laughs> แล้วข้อสองนะคะคือมันจะนิ่มใส่แล้วเนี่ยแบบสบายหัวรู้สึกได้เลยว่าเวลาเราติดเข้าไปเนี่ยมันจะเหมือนหนังศีรษะเราเลยเวลาเราติดเข้าไปเนาะ เส้นผมเนี่ยก็คือเป็นเส้นผมแท้นะคะ นี่คือผมแท้ ไม่ใช่ผมเทียมนะ ผมแท้นะเนี่ย อืมเราใช้ผมแท้สามารถทำสีย้อมผมดัด หรือว่าเราต้องการผมทรงไหนอ่ะ เราก็แจ้งช่างได้เลยว่าจะเอาทรงไหนนะคะ สำหรับข้อที่สามนะคะ ก็คือวิกผมที่เราติดไปเนี่ยจะสามารถสระผมได้ ปกติเลย ไม่ต้องถอดออกแล้วก็เพื่อที่จะสระผมก็คือ ติดไปแล้วสามารถสระได้เหมือนผมปกติของเราเลยทำสีดัดผมยืดก็ได้อ่าสามารถทำได้นะ ข้อดีของวิกผมติดกาวเนี่ยสามารถทำได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถว่ายน้ำได้อ่า ขับรถโต้ลมก็ยังได้เลย หรือว่าจะออกกำลังกายเนี่ยก็ยังได้เลย เหงื่อออกเราก็สามารถออกกำลังกายได้ไม่ต้องไปกังวลอะไร เหงื่อที่มันซึมมันก็จะไหลออกมาตามกาวอ่ะ มันไม่หลุดแน่นอนค่ะ กาวไม่หลุด ก็เขาจะก็จะมีแค่เหงื่อเนาะ ก็จะไหลออกมาตาม อ่าตามไรผมเนี่ย ขอบขอบผมเนี่ยมันก็จะไหลออกมา แล้วก็ค่อยซึมออกมา แล้วก็ค่อยใช้ อ่าใช้กระดาษทิชชู่เปียกซับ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 ออกแค่นี้เองค่ะ วิธีรักษา
ตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าวิกติดกาวคืออะไร แล้วก็ข้อดีของวิกติดกาวคืออะไรนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะว่าวิกติดกาวคืออะไร สามารถย้อนดูคลิปที่แล้วได้เลยนะคะ อ่าสำหรับใครที่มีปัญหาผมบาง หนังศีรษะล้านหรือว่าอ่า หน้าผากเป็นตัว เอ็ม เนาะ สามารถติดต่อช่างได้ที่ ลิงก์ด้านล่างนะคะ จะแปะไว้ที่คอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ที่ด้านล่างนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่างเมย์นะ